สวัสดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะโอ้ยวันนี้วันดีนะคะ ราชินีเศรษฐี ราชินีเศรษฐีมาอยู่ในตัวคุณวันนี้เท่าวันนี้คุณสุขสบายคุณไม่ลำบากลำบนนะเขาบอกว่าคุณราชินีเศรษฐีชีวิตคุณจะสุขสบายไม่ลำบากลำบนเหมือนท่านฤาษีเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยถ้าคุณรู้จักเนี่ยวันนี้เป็นวันดีนะถึงยังไงนะอ่ะเลยเจ็ดวันนี่ไม่ดีหลายวันแต่วันดีวันนี้ถึงเนี่ยมันเป็นวันที่เออชื่นใจมีความสุขนะได้นั่งบัลลังก์ได้สุขสบายไม่เหน็ดได้เหนื่อยบางครั้งพอมีความสุขมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หายเหนื่อยนะคะท่านฤาษีอยู่ตรงนี้ก็คือท่านฤาษีอันเนี้ยรู้จักปงนะ น้ำมีเนี่ยท่านก็เตรียมมาตักน้ำเตรียมไว้กินเพราะท่านฤาษีอันเนี้ยเหมือนจิตใจให้คุณคิดให้รอบคอบการจะทำอะไรไม่ใช่ว่าพอคุณมีเพราะคุณไม่สนใจถ้าคุณนอนเนื้อขี้เกียจเนื้ออะไรอย่างเงี้ยฤาษีเขาจะปงเขาจะไม่ยุ่งกับใครนะคะเขาอยู่ในป่าถึงเวลาเขาก็ตักน้ำไปกินตักไปตุนไว้เวลาน้ำเหมือนว่าถ้าเวลาน้ำแห้งเราก็ยังมีอยู่ในคอนโทรลเพราะเขาจะบอกให้รู้ว่าชีวิตคุณน่ะยังมีเมฆหมอกนะฤาษีค่ะถ้าคุณเตอเออนั่นไว้ชีวิตคุณยังมีปัญหายังมีภาระนะคนเกิดวันอาทิตย์ที่คุณมีภาระเนี่ยคุณแบกเอ่อคุณเนี่ยคุณไม้คุณฟ้ามาแปดคทาเนี่ยภาระเพราะคุณมีปัญหาเพราะคุณสร้างภาระของตัวเองถ้าจะพูดตามภาษามนุษย์นี่ก็คือว่าคุณสร้างหนี้สร้างสินนะคุณใช้ชีวิตแบบสบายไม่อดไม่ออมคุณสร้างหนี้สร้างสินตอนนี้ฮะมีปัญหาเนี่ยจะวันนี้คุณก็คิดได้คุณก็เลยเป็นเนี่ย จิตของเลือดสีคือว่าต้องอดต้องออมต้องคิดได้และที่มีชีวิตที่สุขสบายแต่ถึงยังไงปัญหาชีวิตนี้คุณยังติดตามอยู่พลังแห่งเนี่ยพลังแห่งเจ้ากรรมนายเวรเหมือนว่าคุณชาตินี้คุณไม่ได้สร้างก็จริงอ่ะแต่ชาติไหนคุณสร้างคุณก็จะวิ่งหลบหนีก็ไม่พ้นคุณก็ต้องแบกแบกฝ่าฟันไปได้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ปงถ้าคิดได้คุณก็ทำบุญใจบาตรนะ เหมือนสวดมนต์ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วคุณอาชีวิตอาจจะดีเพราะเขาบอกมาว่าคนเกิดวันอาทิตย์คุณเป็นคนมีบุญนะคนมีคุณเป็นคนมีวาสนานะชะตาราศีดียิ่งถ้าเผื่อคุณลำบากมากๆคุณต้องไปดูกับดวงวันดวงเดือนเกิดปีเกิดของคุณเอานะคะแต่วันนี้จะเตือนว่าคุณทำอะไรต้องระมัดระวังต้องอดต้องออมเพราะชีวิตคุณยังมีลำบากเพราะเจ้ากรรมนายเวรกำลังติดตามแต่ติดตามอันนี้เหมือนถึงแค่หมอกฟันแค่ความเหน็ดเหนื่อยให้คุณมีภาระอยู่ที่จะต้องสู้นะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ โอ้ยวันนี้ดวงดีโชคดีราศีดีนะแต่ว่ามีทุกข์ทางใจนะมีปัญหาทางใจคนเกิดวันจันทร์คุณเป็นคนมีมีการเงินไม่ติดขัดอำนาจวาสนามีไม่ว่าจะ หน้าที่การงานอะไรแต่คุณจะเป็นลึกๆคุณจะเงียบจะเก็บบางทีอ่ะผิดเป็นคนที่ผิดหวัง บางทีก็เป็นคนที่เจ็บบางคนก็เป็นคนที่เจ็บป่วยบางคนก็ผิดหวังแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนก็เหมือนฉันยอมและฉันยอมแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองนะคะแต่เป็นบางคนก็ปัญหาเกิดขึ้นเพราะเงินเพราะทองระวังการสูญเสียเงินทองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีไพ่มีไพ่เจ็ดดาบอยู่ตรงเนี้ยมันคือปัญหาของหายเงินหายหรือสูญหายคุณยอมจำนนยอมแพ้แต่บางคนก็ผิดหวังแต่ถึงคุณจะมีการเงินการทองการงานที่ดีอะไรที่ดีแต่คุณไม่มีสุขค่ะของคนเกิดวันจันทร์วันนี้คุณมีสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างแต่คุณไม่มีความสุขคุณใช้ชีวิตอย่างไม่ได้มีความสุขคือคุณเก็บซ่อนปัญหาในใจเก็บเรื่องในใจของคุณเอาไว้นะคะ คุณได้ทำงานอ่ะคุณอาจจะแบบว่า อุ๊ยได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนนู่นเลื่อนนี่ได้ได้โชคนู่นโชคนี่แต่คุณก็มีเก็บความรักเอ่อความลับแบบทุกๆเหมือนว่าเปิดไม่ได้เรื่องอะไรคุณมีความทุกข์ในใจค่ะวันนี้เพราะฉะนั้นอะไรของคุณก็ดีหมดดวงดีอะไรดีแต่ว่า ถ้าคุณไม่ได้เจ็บป่วยคุณทุกข์ทางใจอะไรเงี้ยมันต้องการเจ็บป่วยหรือว่าการแค่อกหักหรือผิดหวังหรือของหายเนี่ยคุณต้องไปดูตาม คุณเกิดเดือนอะไรวันปีอะไรนะคะสำหรับคนคนเกิดวันจันทร์วันนี้ค่ะถึงยังไงก็เป็นวันดีแต่เศร้าอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาดูของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ห้าคาถานะวุ่นวายเรื่องงาน คุณ คุณหงุดหงิดวุ่นวายนะ เหมือนว่าถึงจะมีเพื่อนฝูงถึงจะสังสรรค์คุณก็ไม่แต่ละคนเขาก็เหมือนฝืนทนกับคุณนะวันนี้มีแต่คนฝืนทนถึงจะอยู่ร่วมกันเขาก็หันหน้าไปทางอื่นคือว่าเขาอยู่ด้วยความจำทนนะคุณว่าเป็นถ้าคุณไม่สงบสติอารมณ์นะเหมือนว่าจะเป็นการขับรถขับลาเนื้ออะไรในการงานของคุณนะอย่าโวยวายวุ่นปัญหาวุ่นวายนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณสงบสติอารมณ์ตื่นมาก็สงบสติอารมณ์ทำตัวให้เป็นเรือสีนะคะทำตัวให้เป็นเรือสีว่าอยู่คนเดียวนั่นคนเดียวมีความสุขอยู่คนเดียวดีฝ่าเพราะในสังคมไม่มีใครเขาจริงใจกับคุณนะคะวันนี้นะคะคุณดูแต่สามคนหันหน้าไปทางอื่นมีใครเขามองหน้าคุณมั่งล่ะนะ เขาเขามีใครเขามองหน้าคุณเขาใช้ชีวิตเนี่ยจะดื่มจะกินเขาก็หันหน้าไปทางอื่นคือว่าเสแสร้งอะนะอยู่ในรายการที่เสแสร้งสังคมสังคมของคุณเขามีแต่การเสแสร้งเพราะฉะนั้นคุณต้องไม่ไปใส่ใจปักใจอะไรนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ค่ะ ชีวิตวุ่นวายคุณต้องเก็บอารมณ์ขับรถระวังนะคะเพราะฉะนั้นแต่ในช่วงเย็นคุณมีสติคุณคิดได้คุณเหมือนเป็นคนหลายอารมณ์หลายบุคลิกนะคะเพราะฉะนั้นไปตรงกับใครเนื้ออะไรก็ให้คุณไปปรับตัวว่าเป็นยังไงถ้าคุณรู้สึกตอนนี้ร้อนๆเจ้าอารมณ์ก็อย่าไปสังคมกับใครเพราะมันจะสร้างศัตรูค่ะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะ อืม คนเกิดวันพุธนะ อย่าใจเร็วหุนหันเริ่มต้นเนี่ยคุณที่คุณอยู่ ที่คุณอยู่นะมีเงินนะเนี่ยมีการเงินบังอยู่การเงินคุณตอนเนี้ยปิดบังคุณทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องหรือเปล่า กับเจ้าที่เจ้าทางเหมือนดวงชะตาทำอะไรขัดโชคขัดลาภหรือเปล่านะ เขาเป็นสองเหรียญก็จริงอยู่ในต้นไม้เนี่ยเหมือนเป็นการเงินหมุนเวียนการเงินของคุณไม่ได้เข้มแข็งนะคะตอนนี้นะจะทำอะไรก็เหมือนเงินหมุนเวียนเงินของคนแก่ชราคนเกษียณนั่งรอเงินกินอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นเงินไม่ได้ไม่ได้ฟู่ฟ้าแค่มีกินมีหมุนเวียนไปได้นะคะสำหรับวันนี้ของคนเกิดวันพุธเนี่ยขับรถขับลาคุณจะทำอะไรอย่าใจร้อนคุณมุ่งมั่นนะแต่ถ้าจะดูไปอีกทีปัญหาเนี่ยคุณจะแก้ปัญหาก็จะมีปัญหาถ้าคุณกำลังประสบปัญหาชีวิตคนไหนที่ประสบปัญหาชีวิตจะเป็นเรื่องการเงินเนี่ยจะมีเจ้าชายขี่ม้าขาวมาเลยนะเนี่ยมาช่วยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาชีวิตนะบางทีก็เจ้าชายที่มาเปิดหูเปิดตาให้เงินที่อยู่ข้างหลังพุ่มไม้อยู่ที่เนี่ยอยู่ข้างหลัง เขาเรียกปู่โสมและการที่เฝ้าทรัพย์เนี่ยเขาอาจจะเปิดโชคเปิดลาภให้คุณหรือเปิดเปิดเป็นการเงินการทองอะไรให้คุณนะคะเนี่ยเจ้าชายขี่ม้ามาเนี่ยคือช่วยแต่อีกอย่างหนึ่งอีกในหนึ่งนะถ้ามันมีอุปถ้าคุณไม่ถ้าคุณประมาทให้ระวังอุบัติเหตุนะคะแต่การเงินของคุณเนี่ยแต่บางทีคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินก็จะมีคนมาช่วยเหลือคุณได้ดีนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะถ้าจะถามดีไหมดีนะคะ ถึงจะเป็นไพ่ว่าสองเหรียญแต่เป็นเป็นไพ่ที่ดีทำให้มีสองเหรียญก็มีกินมีใช้มีเหมือนว่ามี ถ้ามีปัญหาก็จะมีเจ้าชายมาช่วยคล้ายๆแต่คุณจะต้องเปิดให้ถูกหลักทำให้ถูกหลักนะคะคิดให้ดีทำให้ดีแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาชีวิตของคุณไปได้นะคะของคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันพฤหัสค่ะ อืม <sighs> พลังงานแห่งเจ้ากรรมนายเวรนะ คุณใช้ชีวิตแบบสนุกสนานสองเงินทองคุณไม่ใส่ใจคุณไม่อยากได้ใครดีเหมือนคุณมีอ่ะคุณเป็นคนเกิดวันพฤหัสเป็นคนที่ไม่ลำบากมีอ่ะคุณเล่นกับเงินเนี่ยเนี่ยเล่นเขาเรียกว่าบางคนมีสองเหรียญแบบลำบากมีสองเหรียญเฉยๆอันนี้คุณได้สองเหรียญแบบเล่นน่ะเนี่ยคุณล้อเล่นกับวงล้อการเงินการทองคุณเล่นคุณไม่คิดนั่นคุณใช้ชีวิตแบบเสี่ยงๆ เสี่ยงกับการที่ว่าการเงินจะขัดสนนะคะ เพราะว่าไงอ่ะ เพราะว่าคุณใช้ชีวิตแบบล้อเล่นกับการเงินใช้ชีวิตแบบประมาทอ่ะ การเงินคุณยังอยู่เลยประมาท แล้วยิ่งวันนี้เป็นวันที่ไม่ดีระวังเงินหายของหาย ระวังจะมีเรื่องมีราวจะมีปัญหาเนี่ยเจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบแล้วเนี่ยดู เก้าคทาเก้าคทาเนี่ยคุณแบกเนี่ยคุณสร้างเรื่องแบกภาระที่หนักๆคุณมีภาระที่คุณแบกไว้ มันเหมือนเป็นกรรมเจ้ากรรมนายเวรเหมือนเป็นกรรมอะไรที่คุณแบกไว้คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยคุณเพราะฉะนั้นคุณภาระคุณก็มีแต่คุณอย่าเล่นล้อเล่นกับวงล้อของการเงินเนี่ยคุณให้อย่าอย่าประมาทอย่าล้อเล่นกับการเงินนะการเงินของคุณเนี่ยเหมือนอยู่ในในภาระเหมือนอยู่ที่การที่ประมาทอยู่นะคะคุณล้อเล่นเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่ามันจะพลาดพลั้งเนื้ออะไรเนี่ยหรือว่าให้คุณระวังเรื่อง คนยืมเงินเนื้ออะไรเนี่ยมันจะเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวัน วันพฤหัสวันนี้จะถามว่าพลังของคุณก็ยังดียังเข้มแข็งยังแบกภาระไปได้แต่ภาระเนี่ยก็คือว่าบางทีเนี่ยมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะภาระของคุณคือว่าบางทีที่คุณแบกอยู่เนี่ยมันเป็นภาระเจ้ากรรมนายเวรมันทำให้คุณไปเป็นเจ้าหนี้ไปเป็นเออไปเป็นเจ้าหน้าเป็นลูกหนี้คนไปประกันไปรับรองอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณมีปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณตอนนี้อย่าประมาทมันจะเกิดอะไรเตือนคุณวันนี้แต่วันหลังระวังจะเกิดและระวังของเสียหายระวังเงินเงินหายระวังมีเรื่องมีราวนะคะ ต่อมาดูของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันศุกร์ค่ะ อ้าวดีค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะเจ็ดถ้วยนะเป็นถ้วยที่ล้นคนเกิดวันศุกร์เนี่ยคนที่บางครั้งเนี่ยคุณหันหลังคุณไม่มาไม่ฟังคำตักเตือนของใครคุณเป็นน้ำที่ล้นถ้วยนะไม่ฟังคำตักเตือนของใครนะมันจะทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายนะคุณมีความสุขคุณเป็นน้ำล้นแต่คุณน่ะชีวิตของคุณอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะ น้ำล้นแต่บางครั้งบางล้นบางแบบก็ดีคุณทุหนึ่งถ้วยเนี่ยคือความสุขที่คุณไม่ขาดไม่แคลนคุณมี ใจเผื่อแผ่คุณมีมีกินน่ะถ้าคุณมีกินคุณยังแบ่งปันน้ำเนี่ยล้นมาถึงให้ปลากินให้ปลาว่ายนะคะส่วนอันเนี้ยน้ำล้นแบบไม่ฟังคำตักเตือนของใครคุณถึงได้มีเรื่องวุ่นวายเลยเจ็ดถ้วยปัญหาจะเกิดจะเกิดทุกข์อะไรเงี้ยเพราะไม่ฟังคำตักเตือนของใครนะคะครอบครัวมีละสองถ้วยแบ่งปันถึงยังไง ชีวิตความรักความอบอุ่นเลยครอบครัวถึงคุณจะแบบดื้อรั้นอะไรแต่เลยครอบครัวคุณอบอุ่นมีการเงินมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าครอบครัวต้นไม้มีดอกไม้เนี่ย ก็คือมีความรักนะคะอยู่ใต้ต้นไม้สีชมพูมีกินมีอยู่อุดมสมบูรณ์แบ่งปันแบ่งปันด้วยความรักคือไม่ได้อดไม่ได้อยาก ถึงจะปัญหาอะไรจะเกิดแต่คุณเป็นเป็นคนเกิดวันศุกร์คุณมีครอบครัวที่ดีที่รักใคร่คุณนะคะ ครอบครัวหมายถึงผัวเมียหรือคนรักถึงคุณยังไม่มีครอบครัวแต่คนรักเนี่ยให้คำปรึกษาให้คิดให้ช่วยเหลือคุณดีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดนะคุณอย่าเป็นน้ำที่ล้นถ้วยใครเตือนคุณก็ต้องฟังนะคะวันนี้นะคะไพ่ดูแค่วันเดียวค่ะวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีมากกว่านี้กันได้นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์ค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์นะคะ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ อ้าวดีคนเกิดวันเสาร์มาแบบเย็นๆอีกแล้วนะมีสองเหรียญสองเหรียญของคนสูงอายุนะนั่งการเงินของคุณก็มีไม่มากมีสองเหรียญเหมือนของคนสูงอายุของคนชรานะมีไว้ใช้ไว้จ่ายแต่มันไม่ได้ล้นเหลือนะคะความสุขเลยหมู่เพื่อนฝูงนะมีให้นะสามถ้วยคือว่ามีถ้วยมีการที่แบบว่าความสุขของคุณก็มีการแบ่งปันอันนี้เพื่อนฝูงคุยมีมีเพื่อนฝูงที่คุยกันได้อะไรกันได้นะคะมีที่ปรึกษาแต่ก็มีคนที่ว่า ไม่น่าไว้ใจก็มีนะคะคือว่า ถึงจะมีคู่คุยแต่อีกคนหนึ่งก็เหมือนหันหลังให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นเลยความสุขที่เห็นบางทีมันก็เป็นเรื่องจอมปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะคุณเป็นคนที่ไม่บอกความลับกับใครคุณเป็นราชินีพระจันทร์ปัญหาทุกอย่างคุณคิดว่าคุณแก้ไขได้ทุกอย่างตอนนี้คุณอยู่ใน เข้าตาจนมุมมืดนะคะมุมมืดเพราะฉะนั้นคุณอย่าแบกรับอะไรพระจันทร์ก็มันไม่แสงสว่างไม่สุดนะคะมันคือมันเหมือนมีหมอกมีมีเมฆมาบังอะไรอย่างเงี้ยนะคุณมีกุญแจคุณมีชีวิตคุณมีอะไรที่ดีเนี่ย มีที่ดีหมดมีอำนาจมีทุกอย่างคุณเคยคิดว่าคุณเนี่ยมีอำนาจเคยเป็นใหญ่เคยมีเคยอะไรมาก่อนแต่ตอนนี้อย่าลืมเมฆหมอกมันบังบางทีมันอะไรมันก็เปลี่ยนไปได้นะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรวันนี้ต้อง บอกว่าอย่าไว้ใจคนมากและใช้ชีวิตอย่างตั้งสตินะคะใช้ชีวิตของคุณอย่างมีสตินะเพราะฉะนั้นการเงินของคุณเนี่ยมีแค่สองเหรียญการเงินวันเนี้ยโชคลาภยังมีไม่มากถ้าถึงจะมีโชคลาภก็มีนิดการเงินเป็นเงินของคนแก่ก็คือเงินของคุณเองนะเป็นเงินของคุณเองคนแก่เขาจะได้เงินอ่ะเขาจะได้เป็นเงินเดือนก็คือเงินเดือนของคุณเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ ต้องผ่านไปให้ได้ทุกอย่างข้อควรระวังคืออย่าไว้ใจ คน อย่าไว้ใจคนสนิทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้ก็เท่านี้ไม่มีเรื่องร้ายแรงแต่ว่ามันไม่หรูหรานะคะแล้วพรุ่งนี้ก็จะผ่าน แล้วคุณก็จะผ่านไปได้นะคะเนี่ย คือให้คุณคิดว่าถึงจะ อะไรเงี้ยมันคือว่าได้ได้สามถ้วยเงี้ยคือว่าความสุขแบ่งปันการกินการอยู่แบ่งปันแต่บางทีคุณแบ่งปันให้คนผิดคุณปนเปื้อคบกับคนผิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ให้ระวังเรื่องคบคนผิดมั่งอะไรอย่างเงี้ยใช้วันเนี้ยใช้ชีวิตอย่างมีสติไปไหนก็ให้รอบคอบอย่าอย่าไปแบบว่า อย่าไว้ใจคนแต่ทุกอย่างอะไรนะคะแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณค่ะ